คาสุดท้ายครับเอาละโวยเอาละวะนะครับนี่โอ้โหพี่ต้องบอกว่านะครับลืมกดเวลาเดี๋ยวเหลือหนึ่งนาทีสุดท้ายเอา
หนึ่งแสนสามหมื่นสองพันบาทตอนนี้ที่วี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 วิแก้มราคาสุดท้ายค่ะ หนึ่งแสนสามหมื่นสองพันบาทพี่จ๋าตอนนี้
พี่ ใส่เพื่อไว้เลย
ราคาสุดท้าย
นะครับใส่เพื่อโอ้โหพี่ดูความสวยตรงนี้ดิ ผมผมต้องบอกว่านะครับวันนี้เป็น big deal นะเป็น big deal อีกหนึ่งวันนะพี่นะโอ้ยมันจะสวยอะไรขนาดนี้เท่าไหร่นะแอด
หนึ่งแสนสามหมื่นสองพันบาทตอนนี้ ราคาสุดท้ายพี่ลำคุณหนึ่งแสนสองหมื่นบาทไม่ทันแล้วพี่ตอนนี้ อยู่ที่หนึ่งแสนสามหมื่นสองพันบาทพี่ใส่ตอนท้ายจะไม่ทันกันนะพี่นะ
ยี่สิบวินาทีสุดท้ายครับ
เดือดไฟลุกครับ ใครจะได้ครอบครอง
ไม่มี ไม่มีทดเวลานะพี่โอ้โหดูเหนือเท่าไหร่นะแอด
หนึ่งแสนสามหมื่นสองพันบาท